สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์ของเพจคุยกับพี่แหม่มพี่ต้องนะครับ ตั้งใจจะทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อคนฟังนะครับ ก็เลยจะเรียกตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นการสปาสติฟิตเนสสมองครับ คนเราเนี่ยมันจะต้องมีสติถูกไหมครับ แต่สติเนี่ยสิ่งที่จะทำได้เวลาเราจะมีสติก็คือ เราจะต้องสบายๆครับ เราจะต้องเพลินๆอยู่กับตัวเอง ส่วนฟิตเนสสมองเนี่ยสมองเราอ่ะมันเป็นอวัยวะครับ สมองเป็นตัวกำหนดความคิด ความคิดเป็นตัวจัดการสมอง แล้วมันก็ส่งผลต่อร่างกายครับ เราจึงต้องมีการฟิตเนสครับ ร่างกายเราต้องฟิตไว้ครับ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับขนาดแบบว่าสมองกล้ามขึ้นอะไรขนาดนั้น มันจะเป็นการทรมานสมองเกินไป แต่ก็ต้องขยับเขยื้อนนิดหนึ่งนะครับ ชวนมาสปา ชวนมาฟิตเนสกันเนี่ย ก็คือเรื่องของ ความกลัว ความกังวล เรื่องของความรู้สึกเชิงลบทั้งหลายนะครับ เราลองมาทำความรู้จักกันนะครับ ความกลัวเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มากครับ มันติดมากับเราตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ครับ ที่เรารอดมาได้มนุษยชาติรอดมาได้ ก็เพราะว่ามีความกลัวเนี่ยแหละครับ เพราะมนุษย์เนี่ยอ่อนแอมาก จะปกป้องตัวเองได้ก็คือต้องใช้ ความกลัวณสมัยก่อน เพราะเราไม่รู้อะไรเลย ไม่มีอะไรให้เรารู้เลยครับ จนกระทั่งมาถึงตอนนี้จนมันมีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วอะ ความกลัวของเรามันก็จะเปลี่ยนไปครับ หลายๆครั้ง เราอาจจะกลัวโดยที่ไม่รู้ว่าเรากลัวอะไร และความกลัวก็จะนำพาไปสู่ความกังวล ความกังวลมันคือการที่เราใช้เวลา การที่เราเดินทางชีวิต แล้วพกเอาความกลัวไปด้วยครับ คนเราเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเวลาถูกไหมครับ เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าสมมุติเราอยู่กับที่เราใช้ความคิด ความคิดนั้นบางครั้งก็จะนำพาความกลัว ความกลัวก็จะชี้นำความคิด แล้วเวลามันก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไปครับ บางคนอาจจะแก้ได้ง่ายหน่อย ถ้าเราไม่ได้กังวลอะไรเยอะ พอเราลุกขึ้นขยับเขยื้อน สมองมันก็จดจ่ออยู่กับ action ตรงหน้า ก็ไม่ได้เอาไอ้ความกังวลความกลัวอันนั้นอะไปด้วย แต่ ถ้ามันเข้มข้น สัญญาณของความกลัวที่เรารู้สึกมันเข้มข้นนะครับ มันจะกลายเป็นความกังวล ทำอะไรก็จะติดอยู่กับตรงเนี้ยไปด้วย แล้วความกังวลมันเชื่อมโยงกับอะไรครับ มันเชื่อมโยงกับบางอย่างบางสิ่งที่กำลังจะมาถึงแต่ยังไม่ถึงเสมอ เช่นการกังวลเกี่ยวกับเนื้องาน คนส่วนใหญ่ยุคปัจจุบันเนี้ย ต้องทำงาน เราก็จะกังวลเกี่ยวกับหน้าที่รับผิดชอบของเรา เช่นวันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้มันเป็นเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุด แต่เราจะต้องมีประชุมวันจันทร์ ทั้งเสาร์และอาทิตย์เราเนี่ยแทนที่เราจะได้ใช้ชีวิตของเราพักผ่อนสุขภาพร่างกาย เรากลับไปโฟกัสที่วันจันทร์ปุ๊บเนี่ย ทั้งเสาร์และอาทิตย์เราจะพกพาความกังวลไปด้วยเสมอ การกระทำของเราก็จะมีผลต่อคนรอบข้างครับ ถ้าเราอยู่เป็นครอบครัว เราเป็นสามีก็จะมีผลต่อภรรยา เรามีลูกก็จะมีผลต่อลูก มีพ่อมีแม่ก็จะมีผลต่อพ่อแม่ เราจะต้องไปเจอเพื่อนก็จะมีผลกับพื้นที่ตรงนั้น ถ้าเราจัดการมันไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ มันเป็นเรื่องปกติ ในข้อดีในแง่ดีแสดงว่าเราเป็นคนรับผิดชอบและเราใส่ใจในสิ่งที่เรากังวล แต่อันนึงคือเราก็ต้องรู้จักและจัดการตัวเอง วันนี้จะมา ดูกันครับว่าความกลัวความกังวลเนี่ยมันคือ เราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง พอเวลาเรามีความกลัวหรือความกังวล อยู่ในใจครับ จุดที่บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเนี่ย มันคือภาระที่เราจะต้องจัดการตัวเอง พอเราโตเรามีความรับผิดชอบ มันก็คงจะทำได้ เพราะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ แต่จุดที่มันจะน่าเป็นห่วง มันเหมือนเราไปยืนอยู่ใกล้ชิดพื้นที่อันตราย ที่หนึ่งอะครับ ก็คือเรื่องของความโกรธหรือความเกรี้ยวกราด สมองเรามันไม่ได้เปิดครับ จิตเราไม่ได้เปิด เราไม่ได้เป็นคนใจกว้าง เพราะเรามีเรื่องที่ต้องจัดการ เรามีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ อะไรมากระทบ ถ้าเราจัดการไม่ดี เราจะโกรธเกรี้ยวกราดได้ง่ายนะครับ ซึ่งในระดับของความโกรธเนี่ย มันก็มีระดับหมดทุกอย่างนะครับ ผมพูดคร่าวๆ ผมพูดแบบให้เป็น เหมือนเราคุยกันเองเนี่ย ง่ายๆ ไม่ต้องมาวิชาการอะไรเยอะนะครับ ทุกการเดินทาง ทุกความรู้สึกอารมณ์ใดๆก็แล้วแต่ของเราอ่ะ มันมีเป็นสเปกตรัม สเปกตรัมคือคล้ายๆสีรุ้งอะครับ เราเห็นแค่นั้นนะเราบอกว่ามี7สี แต่เอาจริงๆสีรุ้งจริงๆมันมีมากกว่า7สี แต่เราก็แบ่ง category เป็น7สี อารมณ์เราก็เช่นกันครับ อารมณ์เราอาจจะแบ่ง category ได้ไม่กี่อย่าง แต่อารมณ์จริงๆอะมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นในระดับของความโกรธนะครับ มันก็มีเยอะเช่นกัน ข้อดีของอารมณ์เนี่ยครับ มันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตเรานะ เราไม่มีอารมณ์เราก็เป็นหุ่นยนต์ ก็ต้องรอให้มีคนมาอินพุตข้อมูลเราถึงจะดำเนินการ เราถึงจะจัดการ แต่พอเรามีอารมณ์เนี่ยครับ มันจะช่วย drive อะไรบางอย่าง ความโกรธก็เป็นอารมณ์ที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตในบางมุมเหมือนกัน มันก็พาให้เราเดินไปข้างหน้าเหมือนกัน ถ้ามันเป็นแค่ความโกรธในพอที่เรารู้ว่าเรากำลังรู้ตัวอยู่ และเราระบุได้ว่านี่คือโกรธ แต่สิ่งที่ความโกรธจะพาไปแล้วมันเป็น ขีดแดงของความโกรธก็คือเรื่องของความเกรี้ยวกราดครับ ความหัวฟัดหัวเหวี่ยง การระเบิดอารมณ์ การที่ชีวิตเรามันเหมือนโดนจุดติดอะ ไฟมันติดแล้วมันแบบว่ามันปี๊ด มันสุดประหลอดมันแตกแล้วเนี่ย จังหวะนั้นนะครับ คือสิ่งอันตราย นั่นทำให้เราจะต้องมาจัดการตัวเองดักไว้ตั้งแต่ต้นๆ แต่เราก็ต้องฝึกครับ อย่างน้อยวันนี้เราฟังเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราไม่ชอบตอนเราโกรธ เราโตมาเนี่ยมันมีหลายอารมณ์มาก พอว่าความโกรธเนี่ยเราไม่ชอบ เราระบุได้เลยว่าเราไม่ได้อยากโกรธ เราไม่ชอบตัวเองตอนที่โกรธ เราก็มาดูตัวเองครับ เพราะว่าไอ้ความเกรี้ยวกราดความปี๊ดประหลอดแตกเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตเราโดยตรง ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งหน้าที่การงาน วิธีการจัดการไม่ให้เราไปถึงจุดปี๊ดประหลอดแตกเนี่ย คือพอเราเริ่มรู้ตัวว่าเราโกรธครับ ให้หาพื้นที่ของตัวเองครับ เหมือนขอเวลานอกอะเหมือนเวลาเราเล่นกีฬาแล้วเราแบบเฮ้ยเราไม่ไหว มันจะถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายเราแบบอาจจะมีความเจ็บ พอก่อนพอก่อน ขอหยุดแป๊บนึง มันคือการขอเวลานอกครับ เราต้องหาเวลานอกให้กับตัวเอง เอาตัวเองออกมานะจุดตรงนั้น จุดที่สถานที่ที่มัน เรามีความกำลังใกล้จะปี๊ดแล้วเนี่ย ดึงตัวเองออกมาครับ จังหวะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะ action ใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่ช่วงเวลาของชีวิตที่เราจะต้องลงมือกระทำอะไรบางอย่าง หรือพูดออกไป เราไม่ควรจะมี action ออกไปครับ ให้เวลา ขอเวลานอกและดึงมาอยู่กับตัวเองครับ อารมณ์เชิงลบเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะช่วยระบุได้ก็คือเรื่องของลมหายใจของเราสังเกตร่างกายนะครับ เราหายใจจะผิดปกติ หายใจจะสั้น หายใจถี่ พวกนี้มันคือสัมพันธ์กันหมด สาเหตุคือพอเราหายใจสั้นเนี่ยสมองเราอะครับมันใช้ออกซิเจน พอมันหายใจไม่ตรงจังหวะ สมองมันก็ทำงานแบบรวนอะมันเหมือนเวลาเราทำงานเป็นทีมแล้วเกิดการลนหรืออะไรขึ้นมาบางอย่างอะมันจะคลุกคลิกคลุกคลักครับ ให้ถอยออกมา แล้วพยายามรักษาลมหายใจ ให้ลมหายใจนะครับ มันอยู่ในสภาวะที่ต่อเนื่อง พยายามหายใจลึกๆ ยาวๆ อย่างน้อยทำให้ได้สัก3ทีครับ หายใจเข้า แล้วหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ยาวๆ ทำให้ได้อย่างน้อยสัก3ที แล้วถ้าทำ3ทีได้ ทำต่อไปเรื่อยๆ อีกสักพักหนึ่งครับ ไม่เกิน1นาที ร่างกายเราจะเปลี่ยนไป ความคิดความรู้สึกเราจะผ่อนคลาย มันจะไม่พาเราไปถึงจุดที่ปี๊ดอารมณ์แตกนะครับ ลองดู ผมเนี่ยเป็นคนขี้ปี๊ดมาก ไปหามีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเราเป็นประเภทจุดติดง่ายนะครับ flammable จุดติดง่ายมากเลย เราก็ฝึกแบบนี้ครับ มันก็คลายดีขึ้นเลย เอามาแบ่งปันกันนะตรงนี้ หรือบางคนอาจจะมีวิธีการจัดการความรู้สึกเชิงลบ อารมณ์เชิงลบของตัวเองด้วยการทำแบบนี้ครับ เหมือนเราไปกลบมันอะ เช่นไปช้อปปิ้ง ไปกิน ต้องมีอะไรบางอย่างเข้าตัว ไปดื่มเหล้า ไปเมา แล้วสิ่งเหล่านี้อารมณ์เชิงลบความวิตกกังวลจะหายไป มันหายไปครับ แต่มันไม่ได้หายไปเลย เพราะเราไม่ได้จัดการ มันเหมือนเอาไว้ซุกไว้ใต้พรมอะ มันเหมือนมันจบแล้ว ไว้ใต้พรม แต่มันไม่จบ เพราะมันก็จะกองอยู่ในนั้น ก็จะเหมือนกันครับ รอวันหนึ่งที่ฝุ่นมันหนาเกิน หรือวันหนึ่งถ้าพรมมันมีปัญหาขึ้นมา แล้วบางครั้งไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย ไอ้การกลบความรู้สึกเนี่ยครับ มันกลายเป็นความเสพติดของเรา มันกลายเป็นพฤติกรรมเราโดยไม่รู้ตัว เพราะมันเป็นกลไกของพฤติกรรมเลยครับ เกิดสิ่งนี้แล้วเราลงมือทำสิ่งนั้น แล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆ ปึ๊บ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 เนี่ย มันจะแพ็ค แล้วกลายเป็นพฤติกรรมของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวและเราไม่ได้เลือกครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ที่มีโฆษณาของสสส.สมัยก่อนเรื่องการรณรงค์ไม่ให้กินเหล้าอะครับ ที่บอกว่าจนเครียดกินเหล้า พอรู้สึกจน ก็จะรู้สึกเครียดเพราะไม่รู้จะทำยังไง แต่ดันไปเลือกที่จะกินเหล้า มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ ชีวิตก็จะเป็นจนเครียดกินเหล้าเป็นลูปเป็นวงจรอุบาทแบบนี้ครับ ถามว่ามันจะพาเราไปไหนไอ้ลูปแบบเนี้ย มันไม่ไปไหนหรอกครับ มันก็อยู่แค่นั้น แล้วมันอาจจะทำให้เราดึงลงต่ำด้วย อะไรที่เราไม่ได้เลือก มันมักจะไม่ได้พาเราไปไหนเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะครับ เราต้องจัดการตัวเอง วิธีการจัดการตัวเอง พวกนี้พอเรารู้ว่าเราเริ่มมีพฤติกรรมซ้ำๆแบบนี้ที่เฮ้ยเราเริ่มเอ๊ะกับตัวเองแล้วเออว่ะ มันไม่ได้พาเราไปไหนจริงๆด้วยเนี่ย วิธีการคือให้หาคนคุยครับ หาคนฟัง ถ้าเราโชคดี เรามีเพื่อน เรามีใครสักคนหนึ่งที่เราไว้ใจ แล้วเขาฟังเรา เขาเป็นผู้ฟังของเราได้เราไปเล่าเรื่องราว เราไปเล่าความรู้สึกของเราให้ฟังครับ อย่าไปบ่น บ่นมันก็เป็นการ ไม่ไปไหนอยู่ดีเหมือนกัน บ่นมันคือการระบายอารมณ์ไปเฉยๆครับ แต่ถ้าเราเล่าเราจะเจออะไรบางอย่าง ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ใครฟัง inbox มาในแฟนเพจคุยกับพี่แหม่มพี่ต้องได้นะครับ เราตั้งใจทำตรงนี้ไอ้คำว่าพื้นที่ปลอดภัยก็คือเป็นผู้ฟังเนี่ยแหละครับ inbox มาเนี่ยมันจะมีมนุษย์2คนเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวของคุณ และเราก็จะให้กำลังใจครับ เพื่อให้เราได้ไปจัดการชีวิตของเราเอง ชีวิตของแต่ละคนก็เป็นของแต่ละคนครับ ที่ผมต้องมาพูดมาทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยเพื่อ มันมีแนวทางมันมีแนวของมันอยู่ แต่ก็อยู่ที่แต่ละคนว่าสมมุติโชคดีได้ฟังพอดแคสต์อันนี้ก็จะรู้ว่า สิ่งนี้น่าจะเอาไปใช้กับตัวเราได้ และเราจะใช้ในแบบของเราเป็นวิธีการของเราครับ สิ่งหนึ่งสำคัญเลยในการที่จะจัดการเรื่องของอารมณ์เชิงลบของเรา ความกลัวความวิตกกังวล เหล่านี้นะครับ ก็คือการที่เราต้องรู้จักที่จะใจดีกับตัวเองด้วยนะครับ ใจดีกับตัวเองให้มากๆ เวลาที่เราใจร้ายกับตัวเองคือเรามักจะรู้สึกว่าเราดีไม่พอ เรามักจะคิดไปเองว่าเราได้เท่านี้เอง เราทำได้ไม่ดีไปกว่านี้หรอก สิ่งเหล่านี้คือเราอะกักตัวเอง แก้ได้โดยพยายามใจดีกับตัวเองครับ เรารู้ว่าการใจดีเป็นยังไง ความใจดีบางครั้งบางคนใจดีกับทุกคนเลย แต่ลืมที่จะใจดีกับตัวเราเอง วันนี้สปาสติฟิตเนสสมองกับเพจคุยกับพี่แหม่มพี่ต้องเนี่ย ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ตั้งใจว่าจะทำคลิปพอดแคสต์แบบนี้ทุกวันศุกร์ on เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ความยาวจะแถวแถว 10 นาทีอาจจะมีเกินบ้าง ยังไม่จบไปต่อกันศุกร์หน้าครับ ในเรื่องของการจัดการความกลัว ความวิตกมันจะพาเราชีวิตเราไปไหนทำไมเราต้องจัดการ ยังมีต่อครับ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ